การบริหารข้อไหล่ กางและหุบข้อไหล่ กางแขนผู้ป่วยออก เก้าสิบ องศา มือผู้ดูแลจับที่ข้อมือ อีกมือสอดประคองใต้ข้อศอก มือผู้ดูแลอยู่ในท่าแขนไขว้กัน กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกแรงกางแขนออกด้านข้าง ให้แขนแนบหู กางและหุบไหล่ให้สุดช่วงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ การบริหารข้อไหล่ หมุนข้อไหล่เข้าด้านในและออกด้านนอก กางแขนผู้ป่วยออก เก้าสิบ องศา มือผู้ดูแลจับที่ข้อมือ อีกมือสอดประคองใต้ข้อศอก กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกแรง กางหมุนข้อไหล่ออกด้านนอก ปลายแขนชี้ไปทางหัวเตียง กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกแรง กางหมุนข้อไหล่เข้าด้านใน ปลายแขนชี้ไปทางปลายเตียง ทำให้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ การบริหารงอและเหยียดข้อศอก มือผู้ดูแลจับที่ข้อมือ กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกแรงงอและเหยียดข้อศอก ทำให้เป็นจังหวะสม่ำเสมอ การบริหารข้อมือ กระดกมือขึ้นและลงไปด้านหลัง ผู้ป่วยหงายฝ่ามือ งอศอก ปลายนิ้วชี้ขึ้นข้างบน มือผู้ดูแลจับที่ส่วนล่างข้อมือ มืออีกข้างจับที่ฝ่ามือ กระตุ้นให้ผู้ป่วยออกแรงกระดกข้อมือขึ้นลง